นายสุนึง นกแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกะโสม เกิดเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2504 ณ บ้านหนองครก ตำบลหนองปรือ อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนท่างิ้ว ตชด.อุปถัมภ์ อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนห้วยยอด อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ระดับอนุปริญญา วิทยาลัยครูภูเก็ต ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ บรรจุครั้งแรก ปีพุทธศักราช 2525 ตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 โรงเรียนสังวาลวิจิตร อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช ปีพุทธศักราช 2527 ตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 โรงเรียนวัดวังหิน อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช ปีพุทธศักราช 2538 ตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านเกาะรอม อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ปีพุทธศักราช 2540 ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านนาใหญ่ อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ปีพุทธศักราช 2542 ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาใหญ่ อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ปีพุทธศักราช 2548 ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพูน อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ปีพุทธศักราช 2551 ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองปลิง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ปีพุทธศักราช 2558 ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกะโสม อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช จนถึงปัจจุบัน ชีวิตครอบครัว คู่สมรส นางเพ็ญศรี นกแก้ว ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านวังยวน อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช มีบุตรธิดาด้วยกัน2คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ปีพุทธศักราช 2548 ผู้บริหารดีเด่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ปีพุทธศักราช 2555 บริหารจัดการผ่านโครงการเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนบ้านหนองปลิง ปีการศึกษา 2562 ค่าเฉลี่ยผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้ลำดับที่ 7 ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ปีพุทธศักราช 2564 บริหารจัดการผ่านโครงการเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนวัดกะโสม จากวันแห่งการเริ่มต้น สู่วันสุดท้ายแห่งการจากลา คืนวันที่ผ่านพ้นคือประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ภารกิจจากการทำงานช่วยสร้างประสานความผูกพันให้แน่นแฟ้น จากคนที่ไม่เคยรู้จัก กลับแปรเปลี่ยนเป็นคนสำคัญ ที่คอยจับมือกันสร้างสรรค์มาจนถึงวันที่ภาคภูมิใจ แต่กาลเวลายังคงหมุนไป ทุกสิ่งล้วนเคลื่อนไปตามกาลเวลา แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่คือความทรงจำที่งดงาม ขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งก้าวความสำเร็จ เป็นก้าวที่ทรงคุณค่าแก่คนรุ่นหลัง พวกเราขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสุนึงนกแก้ว ที่เสียสละ มุ่งมั่น และทุ่มเท สิ่งเหล่านี้จะอยู่ในใจของพวกเรา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวัดกะโสม ตลอดไป